กล่องประหลาดที่ให้เสพสุขเกินสิ่งใด แต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นคือความสยองขั้นสุด The Special 2020 สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาสปอยหนังในปี 2020 ชื่อเรื่อง The Special กัน ขอบอกเลยว่า เรื่องนี้มันบ้ามากๆ หนังเปิดมาด้วยภาพช่างไม้คนหนึ่งกำลังตั้งใจทำกล่องไม้ธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่รูปร่างมันดูสมาร์ทเป๊ะ ที่สำคัญคือมันมีรูวงกลมเล็กๆ ปริศนา ขนาดพอดีให้อย่าง เช่น ท่อน้ำเล็กๆ เจาะอยู่ด้านข้างด้วย ตัดภาพมาที่เจอรี่ พ่อหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังนั่งซดวิสกี้ในบาร์อย่างหนัก เพราะเขาสงสัยว่าลิซ่าเมียตัวเองแอบนอกใจ เขาอยากจะให้อภัยเธอมาก แต่ไม้เพื่อนซี้ดันมาเป่าหู บอกว่า แกมันอ่อนว่ะ อยากเอาคืนเธอไหมล่ะ ฉันรู้จักซ่องลับที่เจ๋งมาก ไม่ใช่แค่เรื่องอย่างว่านะเว้ย แต่มีของพิเศษให้ลอง ตอนแรกเจอรี่ก็ลังเลนะ แต่สุดท้ายก็ใจอ่อนยอมตามน้ำไปด้วย ไม้พาเจอรี่ไปที่บาร์ลับที่ฉากหน้าเป็นสำนักดูดวง ระหว่างทางก็บังคับให้เจอรี่เอาถุงพลาสติกคลุมหัวไว้ เพื่อไม่ให้รู้ทางกลับที่นี่ พอเข้าไปข้างใน เจอรี่เจอกับซิน ผู้หญิงที่ดูลึกลับมาก และมาดามโจรา ที่ดูจะเจ้าของซ่อง เธอได้นำทางเขาเข้าไปในห้องด้วยกัน เจอรี่ก็เลยเข้าใจผิดหลงคิดว่ามาดามโจราคือของพิเศษที่ว่า แต่เปล่าเลย พอเธอพาเข้าไปอีกห้อง สิ่งที่รออยู่คือ กล่องไม้ปริศนาที่มีรูตรงกลาง แถมมีโน้ตแปะว่า สอดมันเข้าไปที่นี่ แม้จะลังเลคิดว่านิกอาจจะแค่โดนหลอกมาถ่ายคลิปแกล้งมั้ง แต่ไหนๆแล้วเจอรี่ก็เลยทำตาม เขารูดซิปใส่น้องชายของตัวเองเข้าไป ทันทีที่ทำ โอ้โห ความรู้สึกที่พุ่งเข้ามามันรุนแรงมาก มันทั้งมืดมน น่าตื่นเต้น เสียวซ่านจนเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ เพลิดเพลินไปกับมัน จนสุดท้ายก็หมดแรง สลบเหมือดไปกับพื้นเลย ไม้รีบมาหิ้วปีกเพื่อนออกอย่างลนลาน โดยมีมาดามโจรามองตามด้วยสายตาแปลกๆ แล้วพูดว่า อย่าพาเขากลับมาอีกนะ เพราะสิ่งพิเศษมันต้องการตัวเขาแล้ว พอกลับถึงบ้านลิซ่าก็โกรธเรื่องที่เขากลับดึก แต่จู่ๆเธอก็บอกเขาว่า ท้อง เจอรี่สติแตกไปเลย ด้วยความติดใจที่มีต่อกล่องปริศนานั้น และคาใจเรื่องเมียอยู่ เขาก็เลยถามออกไปแบบเย็นชาว่า แน่ใจนะว่าเป็นลูกของเขา ลิซ่าก็เสียใจมาก ต่อมาเจอรี่ก็รู้ทีหลังว่า จริง ๆ แล้วลิซ่าไม่ได้นอกใจเลย เขาแค่เข้าใจผิดไปเองทำให้รู้สึกผิดเรื่องการแก้แค้นสุดพิสดารมากนั้น แต่ที่หนักกว่าคือ เขากลับติดใจกล่องนั้นหนักมาก เอาแต่คิดเรื่องมันอยู่ตลอด เขาพยายามถามเค้นเอาที่อยู่ที่เคยไปจากไม้ แต่ไม้ก็ไม่ยอมบอก เจอรี่ก็เลยต้องใช้ไหวพริบ ไปจองนัดกับหมอดูเพื่อสืบหาที่อยู่ของมาดามโจราจนเจอ เจอรี่กลับไปที่สำนักดูดวงเดิม ยอมจ่ายเงินเพิ่มเป็น2เท่า เพื่อจะได้เจอกับกล่องอีกครั้ง แล้วยื่นมะเขือยาวของเขาเข้าไปอีกครั้ง ชักกระเยาะกับมันจนเสร็จกิจ เขาก็เกิดความสงสัย เลยรื้อค้นดูรอบกล่องดู จนพบว่ามันมีกุญแจล็อกซ่อนอยู่ด้านหลัง และแพ้ให้กับเสียงในหัวว่าขโมยไปเลยดีกว่า แต่จังหวะจะหนีออกมาพร้อมกล่อง ก็เจอมาดามโจราขวางประตูไว้ ด้วยความตกใจและคลั่งไคล้เจอรี่ไม่รู้จะทำไง เลยชนเธอล้ม แล้วใช้เท้าเหยียบเข้าที่คอของเธอจนมาดามโจราขาดใจ เจอรี่ช็อกกับสิ่งที่ตัวเองทำแต่ก็รีบวิ่งหนีออกมาพร้อมกล่อง โดยมีอีวานพนักงานในซ่อง ได้ยืนมองเขาขับรถหนีไปอย่างใจเย็นไม่สะทกสะท้าน เจอรี่ขับรถไปถึงโมเทลโทรมๆแห่งหนึ่ง และเขาเช็คอินกับพนักงานว่าจะอยู่ยาว1สัปดาห์ เมื่อมาถึงห้องแล้ว เขารีบซ่อนกล่องไว้ใต้เตียง แล้วกำชับแม่บ้านอย่างเย็นชาเลยว่า ห้ามเข้าห้องฉันเด็ดขาด ตัดภาพไปที่ซ่องที่เกิดเหตุ ตำรวจนักสืบก็เข้ามาสืบสวน เขาพูดพึมพำถึงชื่อจริงของมาดามโจราว่า คือแอนนากราบินสกี ส่วนอีวานที่อยู่ที่นั่นก็ยืนยันว่าเขาเป็นพนักงานคนเดียวของที่นี่ เขาเป็นคัดการรักษาความปลอดภัย แต่ตำรวจไม่เชื่อ เขาดมกลิ่นได้ว่ามีกลิ่นบุหรี่จางๆ ซึ่งมันไม่เข้ากับบรรยากาศคลินิกดูดวงเอาซะเลย ถึงตำรวจจะเริ่มสงสัย แต่อีวานก็ใจเย็น ตอบคำถามแบบมืออาชีพ ไม่ยอมเผยพิรุธอะไรออกมาเลย จึงรอดตัวไป เจอรี่ก็ยังคงหลงไหลกล่องนั้นอยู่ ความทรงจำอันทรงพลังจากประสบการณ์ครั้งแรกตามหลอกหลอนเขาไม่เลิก จนวันหนึ่ง เขาก็ค้นพบเมือกปริศนาหน้าตาแปลกๆ อยู่ในกล่อง พอแตะมันปุ๊บ ความรู้สึกสุขสันต์เดิมก็แล่นเข้ามาทันที พอกลับไปบ้าน ลิซ่าก็รออยู่ พร้อมสายตาสงสัยว่า เขาไปประชุมงานดึกๆดื่นๆกับใคร เจอรี่พยายามจะใช้ก้อนเมือกนั้นอีกครั้ง แต่ลิซ่าดันเข้ามาขัดจังหวะก่อน เขาเลยจบลงที่การมีอะไรกับเมียแทน แต่ใจก็ยังคงอยู่กับเจ้าก้อนเมือกอยู่ดี เช้าวันต่อมา ลิซ่าโทรไปหาไมค์บอกว่าเจอรี่ทำตัวห่างเหิน เหมือนเธอเป็นคู่นอนชั่วคราวทำให้เธอไม่แน่ใจว่าสามียังรักเธออยู่ไหม ไมค์รีบคาบข่าวไปบอกเจอรี่ แต่เจอรี่กลับฉุนขาด โกรธที่ไมค์มายุ่งกับเรื่องในบ้านตัวเอง ขณะที่ลิซ่ากำลังอาบน้ำที่บ้าน จู่ๆเธอก็รู้สึกเสียวแปลบที่ท้องน้อย เธอเลยพยายามล้วงเอาสิ่งแปลกนั้นออกมา พอก้มลงมองก็ต้องช็อก เธอเห็นบางอย่างที่เหมือนกับชิ้นส่วนของกล่องดวงใจของสามีทำให้เธอตกใจสุดขีดว่ามันจะมาหลุดติดอยู่ในนี้ได้ยังไง ที่ซ่องตำรวจก็กลับมากดดันอีวานอีกครั้ง สงสัยว่าอีวานกำลังปกป้องใครที่ฆ่ามาดามโจราอยู่แน่ๆ ตำรวจถามว่ามีอะไรถูกขโมยไปไหม อีวานปฏิเสธทันควัน ตำรวจยังแซวเล่นๆว่า ถ้าเขาสาปคนได้แบบหมอดู เขาจะสาปคนที่ฆ่ามาดามโจราไหม ตำรวจสังเกตเห็นกระจกในห้องพิเศษ แล้วสังเกตเห็นว่ามีโต๊ะวางอยู่ แล้วรู้สึกแปลกๆ เขาเลยถามอีวานว่า บนโต๊ะนี้เคยมีอะไรวางอยู่ไหม อีวานก็ตอบแบบสบายๆว่ากล่องไม้เหมือนเป็นของธรรมดา แต่สัญชาตญาณของตำรวจบอกว่ามันไม่ธรรมดาแน่ๆ ตัดมาที่เจอรี่ เขาเริ่มร่วมรักกับเจ้าเมือกนั้นอย่างถี่มาก จนเริ่มมีผื่นขึ้นบริเวณขาหงินและกล่องดวงใจ เขาไปหาหมอ หมอก็จ่ายยามาให้ พร้อมเตือนว่าให้หยุดทำกิจกรรมที่ทำอยู่ตอนนี้ซะ แต่เจอรี่ไม่ฟัง เขาเอายาและกลับไปบ้าน ลิซ่าพยายามจะเคลียร์เรื่องปัญหาครอบครัวของพวกเขาอย่างจริงจัง เจอรี่ก็พูดขอโทษแบบส่งๆไป แล้วก็กลับไปนอน พร้อมอาการปวดแสบปวดร้อนที่ท้องมากขึ้นทุกที เช้าวันต่อมา เจอรี่รีบไปหาเจ้าของพิเศษนั้นอย่างใจร้อน แต่คราวนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยความตระหนก เจอรี่ซื้อคีมตัดเหล็กมางัดกล่องออก ทันทีที่ล็อกขาด กลิ่นเหม็นเน่าก็โชยออกมา แต่เพราะความอยากเสพสุขทางกายที่บดบังทุกอย่าง เจอรี่ไม่สนใจตุ่มที่ลามไปทั่วตัวแล้ว เขาทายาแล้วทำเรื่องที่ไม่ควรทำต่อไป
ลิซ่าเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆ ว่าสามีน่าจะมีชู้แน่ๆ เพราะเขาหลอกเธอว่าไปทำงาน แต่เพื่อนร่วมงานเจอรี่บอกว่าเขาลาป่วย แถมมีใบแจ้งหนี้บัตรเครดิตที่เขาให้จ่ายค่าโมเตลส่งมาทางไปรษณีย์ ลิซ่าเลยบุกไปโมเตลและจะไปประจันหน้ากับเจอรี่และชู้รักให้ได้ เธอเคาะประตูห้องและบุกเข้าไปทันทีที่เขาเปิดประตู เธอรีบเดินกวาดสายตาไปทั่วห้อง พร้อมตะโกนถามหาว่าเอากิ๊กไปแอบไว้ไหน เจอรี่ก็ปฏิเสธเสียงหลงด้วยความตื่นตระหนก เขารีบห้ามไม่ให้เจอเข้าห้องน้ำ แต่ลิซ่าก็ผลักเขาออกไปพ้นทางได้สำเร็จ เธอเข้าไปและคาดหวังว่าจะเห็นชู้รักของสามี แต่ภาพที่เห็นกลับเป็นก้อนกลมๆเหนียวๆ ที่กำลังเคลื่อนที่ไปช้าๆ เหมือนมีชีวิตอยู่ ลิซ่าตกใจกลัวและขยะแขยงมาก เจอรี่ดึงตัวเธอออกไปด้วยความสิ้นหวัง ในเสี้ยววินาทีนั้นเจอรี่ก็สติแตก เขาทำร้ายลิซ่าจนเธอสลบไปโดยไม่มีความรู้สึกผิดแม้แต่น้อย แล้วกลับไปลูบไล้ก้อนสยองนั้นอย่างอ่อนโยน เหมือนที่เคยลูบไล้คายาตัวเองราวกับกำลังปลอบประโลมเจ้าสิ่งนั้น ว่าไม่ต้องกลัวนะที่รัก เมื่อลิซ่าฟื้นขึ้นมาหอบหายใจ ด้วยความโกรธแค้น เจอรี่คว้าคีมตัดเหล็ก และทำร้ายเธอจนเสียชีวิต ตอนนี้ใบหน้าของเขาว่างเปล่า ไร้ความเป็นมนุษย์โดยสิ้นเชิง เจอรี่จัดการทำความสะอาดร่องรอยทุกอย่างที่ทำไปอย่างรวดเร็ว แล้วกลับไปบ้าน เจอกับเซลส์แมนเครื่องเป่าหิมะที่มารออยู่ เขาก็ทำตัวหยาบคายใส่แบบไม่แคร์ใคร จากนั้นเขาก็อุ้มก้อนเนื้อเหนียวๆที่ขยับไปมานั่นไปไว้ในอ่างอาบน้ำ ส่วนร่างภรรยาที่ไร้ชีวิต ถูกนำไปเก็บไว้ที่ห้องใต้หลังคา เจอรี่ตกแต่งห้องใต้หลังคาอย่างพิถีพิถัน แล้วทำการลูบไล้ก้อนประหลาดนั้นด้วยความรัก ในตอนนี้สติสัมปชัญญะของเขาดูจะหายไปหมดแล้ว ขณะเดียวกัน ไมค์ที่ดูข่าวทีวี เห็นอีวานกำลังพูดเตือนว่า เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ฆาตกรรมมาดามโจราและขโมยกล่องไป ว่าชีวิตกำลังตกอยู่ในอันตราย และอ้างว่ามีแต่เขาเท่านั้นที่จะหยุดมันได้ ไมค์รีบกระโดดพรวดพราดออกไปหาเพื่อนรักทันที เจอรี่เช็คเอาท์จากโมเตล เจ้าของโมเตลสงสัยเลยถามเล่นๆว่านายมาทำอะไรที่นี่เหรอ ดูไม่เหมือนลูกค้าทั่วไป เลยเป็นพวกหนีคดี บ้ากามหรือฆาตกรหรือเปล่า เขาก็ไม่สนใจ ทางด้านไมค์ก็รีบ เขาแอบย่องเข้าบ้านเพื่อตามหาลิซ่า แต่เขาพบเพียงแต่ห้องที่เจอรี่ตกแต่งไว้เท่านั้น ไร้วี่แววของลิซ่า ไมค์แอบดูเห็นเจอรี่เดินออกจากบ้าน เอาทั้งกล่องไม้และคีมตัดเหล็กไปทิ้งขยะ แต่พอสังเกตเห็นว่าข้างในกล่องนั้นว่างเปล่า ก็กังวลหนักกว่าเดิม เจอรี่กลับเข้าบ้าน และเจอไมค์ที่แอบเข้ามา ในตอนแรกเขาดูเหมือนจะดีใจที่เจอเพื่อน แต่ทันใดนั้น ตุ่มของเขาได้ลามไปถึงคอแล้ว ไมค์เห็นแล้วก็เป็นห่วง รีบเตือนเรื่องที่อีวานออกทีวี และแนะนำให้เจอรี่ไปขอความช่วยเหลือจากอีวานด่วนๆ แต่เจอรี่กลับหัวเราะ แล้วโกหกว่าเรื่องฆาตกรรมมาดามโจราไม่เกี่ยวกับเขา แค่ขโมยกล่องมาเอง ไมค์พยายามจะให้เจอรี่ไปโรงพยาบาลให้ได้ เจอรี่จึงเริ่มโมโหจัด ที่ไมค์บุกรุกบ้าน ไมค์พยายามกล่อมว่า ต่อให้เจอรี่ทำร้ายมาดามโจราจริง เขายินดีช่วยทุกอย่างแน่นอน เจอรี่ก็เริ่มแก้ตัว และโทษไมค์ว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องบ้าๆทั้งหมด การโต้เถียงเลยเริ่มรุนแรง เจอรี่พุ่งเข้ามาจู่โจมไมค์ โดยเอาถุงพลาสติกรัดไมค์จนขาดใจไป
หลังจากพรากชีวิตของผู้คนที่เขารักไปจนหมด เจอรี่ไปนอนกอดเจ้าเมือกพิเศษของเขายังไม่รู้สึกผิดใด ๆ รุ่งเช้าตุ่มก็ลามเต็มหน้า แถมฟันยังโยกเหมือนจะหลุดเต็มทีอีกด้วย เขาสังเกตเห็นว่าก้อนนั้นมาดูเคลื่อนไหวแปลกๆ เหมือนกำลังป่วย หรือมีบางอย่างผิดปกติ จู่ๆ เสียงกริ่งดังขึ้นหน้าบ้าน คือเหล่าเพื่อนๆที่กะจะมาฉลองวันเกิดให้เขานั่นเอง แต่เจอรี่ก็รีบไล่กลับไปทันที พอกลับเข้าห้องก้อนกลมๆนั้นก็หดตัวลง กลายเป็นก้อนดำๆเล็กๆ แล้วแน่นนิ่งไป ราวกับว่ามันได้จากโลกนี้ไปแล้ว เจอรี่เริ่มจ้องมองมันอย่างเศร้าสร้อยอาลัย ในที่สุด เจอรี่ก็ตัดสินใจไปหาอีวาน แต่สภาพของเขาตอนนี้คือหน้าเต็มไปด้วยตุ่มลุกลามจนแทบจำไม่ได้ สติก็เลือนลางสุดๆ เมื่อมาถึงอีวานก็รับเอาซากก้อนนั้นไป เขาบอกว่าจะพยายามซ่อมให้ แต่เจอรี่ต้องจ่ายด้วยราคาที่แพงมาก แทนที่จะตกใจ แต่เจอรี่กลับพูดขึ้นมาว่า ก้อนนี้ใช้กับผู้หญิงได้ด้วยนะ เขาได้ทดลองกับเมียเขาแล้ว และขอทำงานให้อีวานเป็นการตอบแทนได้ไหม และอีวานก็ตอบตกลงทันที ขณะที่อีวานกำลังแกะสลักกล่องไม้เวอร์ชั่นใหม่ให้ อาการของเจอรี่ก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆ อย่างรวดเร็ว ผมและฟันของเขาเริ่มร่วง ผิวหนังเริ่มไหม้และหลอมแหลวเหมือนเทียนไข ตอนนี้กล่องไม้ใหม่ก็ใกล้เสร็จแล้ว แต่เจอรี่ไม่เหลือเขาเดิมแล้ว ร่างกายของเขากลายเป็นก้อนเนื้อบิดเบี้ยวอักเสบ ผิวหนังละลายเหมือนเทียนไข ในฉากสุดท้าย อีวานเอาศีรษะที่ผิดรูปของเจอรี่ไปใส่ในกล่องใหม่ ซึ่งมีข้อความเขียนไว้เหมือนกันว่า สอดมันเข้าไปที่นี่ ดูเหมือนราคาที่ต้องจ่ายก็คือชีวิตของเขานั่นเอง ไม่นานนักสืบไปหาอีวานพร้อมหลักฐานใหม่ เขาเจอ DNA ของเจอรี่บนธนบัตรของมาดามโจรา อีวานรีบปฏิเสธทันทีว่าไม่รู้จักคนชื่อเจอรี่ แต่นักสืบหนุ่มกลับดูไม่ค่อยเชื่อ และแทนที่จะกลับ เขากลับเริ่มมองสาวๆที่ทำงานในร้านนี้อย่างสนอกสนใจ อีวานเห็นอย่างนั้น เลยรีบเปลี่ยนเรื่องไปเสนอให้นักสืบหนุ่มได้ลองสัมผัสกับสิ่งพิเศษใหม่ของร้านดู และเขาก็ตกลง นักสืบหนุ่มเข้าไปในห้องและเริ่มจ้องมองผ่านรูของกล่องปริศนา และนั่นก็คือบทสรุปหนังสุดสยองเรื่อง The Special ครับ อยากให้สรุปหนังเรื่องอะไรต่อไปบอกมาได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ